ไรผมสวยมากนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เลยค่ะพิเศษมากๆเหมาะสำหรับใครที่ว่าพี่คะอยากได้ไรผมเยอะๆต้องรุ่นนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยเพิ่งมานะจะเป็นการทอแบบใหม่ค่ะนะคะรุ่นนี้เนี่ยทอไรผมเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสังเกตดูตรงไรผมค่ะ ก็จะเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าใครที่ว่าเอ๊ะเวลามัดเวลาเปียอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีไรผมแบบคลุ้งเลยนะคะ ลูกค้าเหมือนผมเราจริงๆเนี่ยจัดเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะสามารถตัดเป็นหน้ามาเพิ่มก็ได้แต่จริงๆเนี่ยลูกค้าไม่ต้องตัดนะเพราะว่าคือถ้าเวลาเราใส่แบบนี้เห็นไหมคะลูกค้าด้านหน้าเนี่ยไรผมก็สไลด์เข้ามาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็คือทรงสวยเลยค่ะนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยมีทอเพิ่มให้ตรงท้ายทอยด้วยเห็นไหมคะลูกค้าจะรวบต่ำแบบนี้ก็ได้รวบสูงก็ได้นะคะผมนะคะ ลูกค้าจะเป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลอนคลายแบบนี้แต่ถ้าใครว่าไม่อยากได้ลอนคลายค่ะ สามารถที่จะหนีบเป็นผมตรงได้ไหมได้ ผมสวยค่ะอ่ะเรามาดูนะคะ รุ่นนี้เนี่ยความยาวนะคะ ลูกค้าจะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วค่ะกำลังสวยเลยนะคะ ลูกค้าดูค่ะเห็นไหมนะคะ ลูกค้าประมาณ สิบแปด นิ้วนะ เป็นลอนคลายแบบนี้เอ๊ะไม่อยากได้ลอนค่ะ เอาเป็นผมตรงได้ไหมได้ค่ะ แจ้งได้นะคะ ลูกค้ามีทั้งตรงทั้งลอนนะคะ ลูกค้าดูค่ะด้านข้างแบบนี้ด้านหน้าก็จะมีไรผมแบบนี้นะคะ เอ๊ะใส่แบบนี้เบื่อนะคะ ลูกค้าพี่คะมันมัดจุกได้ไหมแล้วก็สามารถที่จะมัดจุกได้รวบสูงได้นะคะ ลูกค้าจะแต่งเปียทำทรงได้เห็นไหมคะลูกค้าเวลาลูกค้าใส่เนี่ยเราก็สามารถรวบได้แบบนี้เลยน่ารักมากนะคะ ลูกค้าเพราะว่าไรผมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมแบบนี้นะคะรวบละเวลาลูกค้ารวบเนี่ยก็รวบครึ่งหัวได้นะคะ ลูกค้าแล้วดูค่ะไรผมรอบกรอบหน้านะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Sily นะคะ ลูกค้าทอก๊อปปี้หนังหัวค่ะนะคะ ลูกค้าบริเวณส่วนด้านบนเวลาลูกค้าแสกเนี่ยแบบนี้เลยแสกซ้ายได้แสกขวาได้นะคะ ลูกค้าจะแสกด้านไหนได้หมดเป็นการทอบริเวณครึ่งศีรษะนะคะมัดจุกก็ได้อะไรได้ พอมัดจุกออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับทรงนี้นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ ลูกค้ายาวประมาณ สิบแปด นิ้วแบบนี้ด้านหน้าไรผมรอบค่ะ ทรงสวยมากนะคะ ปกตินะคะ ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้ารับวันนี้จัดไปเลยค่ะ โปรเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ